กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจน ที่เคารพและศรัทธายิ่ง เจริญธรรมครู จิตอาสาและพี่น้องทุกท่านนะคะ ชื่อภาภัคเปมิกาอินหว่าง อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี เป็นจิตอาสา เป็นเตรียมจิตอาสาสวนป่านามบุญสอง ตอนนี้อาศัยอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี กำลังศึกษาอริยปัญญาตรี หลักสูตร เจ็ด ปี สาขาจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม และก็ หลักหลักสูตร หก เดือนด้วยอะค่ะ อืม อาชีพก็ทำกสิกรรมไร้สารพิษ ทำการเกษตรมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ ก็วันวันนี้จะมา ส่งการบ้าน เอ่อ ถ้าถ้ามีเวลาก็จะขอส่งหลายเรื่อง ถ้ามีเวลา ถ้าไม่มีเวลาก็จะกระชับเอาแค่เรื่องเดียว เอ่อ คือเป็นเรื่องของพ่ออีกอะค่ะ พอดี เป็นพ่อก็แม่เสียไปแล้วก็ยังแต่พ่อก็ตัวเองต้อง ดูแลพ่อด้วยการ เช้าตอนเช้าทุกเช้าจะต้อง เอ่อทำน้ำนมธัญพืชหรือไม่ก็ข้าวต้มไปให้พ่อทุกวัน พ่อก็ <laughs> อยู่ไม่นิ่งอะค่ะ ชอบทำโน่นทำนี่ซนตลอดเวลา รุ่นแปดสิบกว่าเขาเรียกว่าซนแล้วค่ะ
อ่าเรียกว่าโซนเลยเหรอคะ
เรียกว่าซนแล้ว
อภา ลองอภาลองเอากล้องขึ้นมาสูงกว่านี้อีกหน่อยค่ะเพราะว่ามันเป็นไปจากข้างล่างภาพภาพหน้าของเราจะ
ได้ไหมคะ
มันก็จะไปจากคางขึ้นไป
ได้ไหมคะ
ให้มันตรงตรงหน้ามากที่สุด
ได้ไหมคะ
อืมค่ะค่ะดีขึ้นค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะแต่ทำไมแสงมันเพิ่มขึ้นเยอะ เนี่ยนะคะ
น้ำมุมหน่อยเดี๋ยว
ค่ะมีกล่องมาวางกล้อง ไหมคะมีกล่องมีมีอะไรมาวางกล้องเพิ่มขึ้น อ่ะตอนนี้พอได้ค่ะตอนนี้พอได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ ก็คือวันนั้นก็ตามปกติของพ่ออะค่ะ ในในในคลองยันเขาเรียกคลองยันมีเขตอภัยทานอยู่ แล้วก็มีเรือนแพอยู่ พ่อก็ลงทำของท่านปกติ ไปดูโน่นดูนี่ เช้าวันนั้นก็ ประมาณสักอาทิตย์กว่าแล้วได้ละค่ะ พ่อก็ลงไปใน ตอนเช้าพ่อยังไม่ลงในน้ำ พอดีตัวเองก็ไปดูพ่อแล้วก็กลับบ้านมา พ่อก็ <laughs> อยู่ข้างหลังพ่อก็ลงไปในน้ำ เห็นหลานบอกว่าพ่ออยู่กับหลานสองคน หลานบอกว่าปู่ลงไปแช่น้ำทั้งวัน ก็ประมาณสัก สามโมงบ่ายสามโมงแล้วค่ะ ก็พอดีพี่พาอยู่บ้านพอดียังนั่งเอ่อเอาดินใส่ถุงเพื่อที่จะพ่อปลูกทำปกติของพี่พานะคะ ก็หลานหลานก็มาแล้วก็ตามบอกว่า ป้าพาเอ่อปู่ให้มาตาม ถามว่าปู่เป็นไรอ่ะ ไม่รู้ปู่เป็นไร ตัวเองก็รีบวางแล้วก็รีบไปบ้านบ้านพ่อทันที พ่อก็พอไปถึงเห็นพ่อ นอนคลุม คลุมคลุมเขาเรียกคลุมคลุมผ้าห่มผ้าแล้วก็หนาวสั่นสะท้านแล้วก็ เขาเรียกว่าอาการสับสนนะคะอาการสับสนมือเนี่ยสั่นทั้งมือทั้งเท้าสั่นแล้วก็หน้าตาแกจะซีดแล้วก็สับสนรู้สึกว่าท่านสับสน แล้วก็กัดฟันหนาวสั่นอาการหนาวสั่นแล้วก็หนาวสั่นสั่นมากเลยค่ะก็ ทราบว่าพ่ออ่ะอืมลงไปแช่น้ำน่าจะประมาณหลายชั่วโมงอยู่ ไปจับพ่อตรงไหนก็ตัวเย็นเหมือนกับน้ำแข็งหมดเลยไปจับเท้าก็เท้าเย็นมือเย็นจมูกเย็นเย็นหมดหูเหอเย็นหมดเลยค่ะก็อืมนึกได้แล้วพ่อต้องมาจากการที่พ่อแช่น้ำแล้วก็เออ เขาเรียกว่าเย็นเกินเย็นมากเย็นจนเหมือนกับพ่อจะช็อกอะค่ะเพราะแกดูอาการพ่อก็กระสับกระส่ายก็ตัวเองเอ่อนึกขึ้นมาได้ก็ขั้นขั้นขั้นตอนแรกเลยนะคะก็ตอนแรกไปเห็นพ่อก็ตกใจตกใจว่าเราจะทำไงดีก็คิดมาได้ว่าไม่เป็นไรนะเรากล้าที่จะทำดีกล้าที่จะให้มันเกิดดีกล้าที่จะดับทุกข์ดับความกลัวด้วยความกล้าค่ะว่า พอดีพ่อเป็นคนที่ไม่ชอบไปโรงพยาบาลเลยค่ะทำยังไงก็ถ้าพ่อรู้สึกตัวดีพ่อจะไม่ไปโรงพยาบาลพ่อท่านจะไม่ไปโรงพยาบาลเลยในชีวิตพ่อก็ไปโรงพยาบาลครั้งเดียวแค่ผ่าตัดใหญ่ครั้งเดียวนอกนั้นพ่อจะไม่ไปโรงพยาบาลตัวเองก็รู้ดีนะคะว่าพ่อเนี่ยท่านจะไม่ไปโรงพยาบาลเลยถ้าสมมติว่าท่านไม่ เหลือบากว่าแรง ก็ตัวเองว่าถ้างั้นเราก็ มีศาสตร์แพทย์วิถีธรรมอยู่แล้วตามที่อาจารย์สอนแล้วก็จิตอาสาพร่ำสอนอยู่ตลอดก็ ตอนแรกก็กดจุดกดจุด แปดจุดนั่นแหละค่ะ แล้วก็มันอาการพ่อก็ยังไม่ดีขึ้นแล้วก็ตัวเอง ลืมนึกไปว่าพ่อแช่น้ำก็เกิดอาการจากอาการเย็นเกินก็เอาน้ำมันเขียวไปให้พ่อทาหูทา เอาทีนี้พ่อก็ หนาวสั่นขึ้นกว่าเดิมเอาก็นึกได้เออหนาวแล้วก็ต้องหาร้อนที่ก็ไปให้หลานอ่ะหลานแล้วก็พอดีพ่อบ้านก็ตามไปให้หลานไปต้มน้ำร้อนแล้วก็เอาใส่ขวดแล้วก็ไม้พ่อกอดแล้วก็ให้พ่อ ทั้งกอดทั้งที่เท้าแล้วก็ที่หน้าอกก็รู้สึกว่าจะ ลดไปนิดนึงก็นึกขึ้นมาได้อีกค่ะก็ไปเอาสมุนไพรฤทธิ์ร้อนค่ะก็มีข่ามีตะไคร้มีใบมะกรูด ให้หลานไปเก็บมาแล้วก็ให้พ่อบ้านต้มต้มแล้วก็เอามาให้พ่อทั้งดมดม ดมแบบให้เข้าทั้งทางจมูกทางปากอะค่ะแล้วก็พอพอมันอุ่นแล้วก็ให้พ่อดื่ม พ่อดมพ่อดื่มพ่อสักไม่ไม่ไม่นานนะคะอยู่ รู้สึกว่าพ่อก็ค่อยค่อยค่อยๆคลายอาการหนาวลง ทั้งที่พ่อสั่นแล้วก็กัดสับกระสายฟันกัดฟันสองฟันเนี่ยกัดฟันกอดกอดแล้วก็กัดกระสับกระส่ายพ่อพ่อพ่อบอกว่า ภาษาใต้พ่อบอกว่าเย็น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 หายเย็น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 แบบเนี้ยเย็นเย็นหนาวคือหนาวมากพ่อก็สับกระส่ายมันก็ค่อยๆคลายคลายไปแล้วก็พอสักพักพ่อก็ลุกขึ้นฉี่ฉี่เยอะมากค่ะพ่อจะมีกระบอกฉี่ฉี่ครั้งแรกก็เต็มกระบอกแล้วก็พ่อก็มานอนตอนนั้นลุกขึ้นได้แล้วค่ะพ่อก็มานอนแล้วก็พี่พาก็ยังกดจุดเหมือนเดิมแล้วก็ให้พ่อ ดมดมดมแล้วก็ดื่มดื่มน้ำสมุนไพรนั่นแหละค่ะที่ร้อนนั่นแหละค่ะ พอสักพักพ่อก็ลุกขึ้นฉี่อีกฉี่ก็ประมาณ กระบอกฉี่นั่นนะคะทีนี้พอพ่อลุกขึ้นฉี่ครั้งที่สองมันได้ได้ได้ระบายพิษออกพอทีนี้พ่อก็รู้สึก หายหายหายสั่นแล้วก็หายหนาว ตัวเองก็ มีความ มั่นใจอยู่แล้วค่ะว่ายังไง การที่เราได้เรียนทางแพทย์วิถีธรรมมายังไงก็ต้องช่วยพ่อได้แน่นอนอันนี้ก็คือความมั่นใจของเราแต่เราก็วางใจได้นะคะถึงว่าถ้าพ่อสมมติว่าพ่อไม่หายหรือว่าพ่อ จะพี่น้อง พี่พาไม่ได้มีพี่น้องคนเดียวนะคะพี่น้องมีกันสี่คนในใจก็คิดว่านี่ถ้าสมมติว่าพ่อเป็นอะไรไปแล้วพี่ๆน้องๆเขาคงโทษเราว่าเราเนี่ยไม่ยอมพาไปหาหมอไม่ยอมปรึกษาใครตัวเองก็คงไม่นะพ่อคงต้องหาย เราก็ดับความกลัวด้วยความกล้าก็ทำตามหลักของแพทย์วิถีธรรมจนพ่ออาการดีขึ้นภายในสัก น่าจะครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีได้ค่ะพ่อก็ลุกขึ้นได้ลุกขึ้นตอนนั้นก็ประมาณสักห้าโมงเย็นจะได้ค่ะปกติพ่อเนี่ยท่านจะมีมีวินัยในการในการกินข้าวอะค่ะคือเช้าต้องแปดโมง เที่ยงต้องสิบสอง ตอนเย็นก็ต้องห้าโมงอันนั้นก็คือจะต้องเป๊ะถ้าใครจะเอาอาหารอะไรไปให้พ่อต้องไปก่อนหน้านั้นไม่นั้นพ่อจะไม่ได้ทานอาหารพวกนั้นก็จะห้าโมงแล้วถามพ่อว่าพ่อกินข้าวไหม ก็พ่อเข้าไปในครัวพี่พาก็ไปอุ่นพอดีมีข้าวมีน้ำน้ำนมธัญพืชอยู่ก็ไปอุ่นน้ำนมธัญพืชให้พ่อแล้วก็หลานก็ตักข้าวมาให้พ่อกินพ่อก็กินข้าวได้แล้วก็เราก็เออเบิกบานว่าโอ้พ่อพ่อเรา หายอาการเหมือนกับหายฉับพลันเราก็หายทุกฉับพลันไปด้วยกับพ่ออะค่ะเราก็ รู้สึกว่ามัน พี่พาเนี่ยเป็นอะไรที่ทั้งชีวิตตัวเองแล้วก็ชีวิตพ่อที่ กำลังจะ ถึงขั้นวิกฤตของชีวิตอะช่วยพ่อได้แล้วก็ช่วยตัวเองได้มันมันมันรู้สึก เบิกบานปิติมีความสุขมีความผาสุกในชีวิตมากเลย ทั้งที่ ถ้าอาการแบบนั้นถ้าสมมติว่าคนทั่วไปถ้าสมมติว่ามีหลานไปตามพี่หรือคนอื่นที่ไม่ใช่พี่พาก็คงจะพาไปโรงพยาบาลตัวเองก็คิดว่าถ้าไปโรงพยาบาลแล้วไปทำอะไรอ่ะไปก็หมอไม่รู้จะเขาจะ ทำอะไรนอกแต่เราว่าอาการแบบเนี้ยมันไม่ต้องไปโรงพยาบาลก็ได้ก็เลยตัดสินใจไม่พาพ่อไปโรงพยาบาลตัดสินใจดับความกลัวด้วยความกล้ากล้าที่จะให้เกิดดีกล้าที่จะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็กล้าในเมื่อความกล้าตรงนั้นของเรา ทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะ ดับความกลัวด้วยความกล้าด้วยการใช้เขาเรียกว่าปรับสมดุลร้อนเย็นให้พ่อ ก็เพราะปกติพ่อก็ศรัทธาอาจารย์หมอเขียวอยู่แล้วนะคะเพราะว่าพี่ผาก็ซื้อซื้อเอ่อเขาเรียกอะไรตัวเล็กๆมาใส่ในวิทยุให้พ่อฟังพ่อก็ท่านก็ฟังตลอดแล้วก็ศรัทธาอาจารย์หมอเขียวศรัทธาพ่อครูอยู่แล้วด้วยเอ่อด้วยฐานเดิมของพ่อนะคะพ่อก็เลยพ่อก็เลยอาจจะท่านก็เลยไม่ทุกข์ด้วยเรื่องท่านพ่อพ่อท่านก็ไม่กลัวความตายอยู่แล้วปกติท่านก็ไม่กลัวความตายอยู่แล้ว พ่อได้ซึมซับจากอาจารย์หมอเขียวไปบ้างอันนั้นก็เรื่องของทุกข์หายฉับพลันทั้งของพ่อและของพี่พานะคะก็ส่วนอื่นๆเหมือนกับที่ ท่านอื่นๆบอกมาเอ่อตั้งแต่ได้มารู้จักแพทย์วิถีธรรมชีวิตพี่พาก็เปลี่ยนไป เหมือนกับว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยอะค่ะแต่ก่อนก็มีชีวิตที่อยากมีอยากได้อยากเป็นอยากเห็นอยากโน่นอยากนี่อยากสารพัดอยากตอนนี้ก็ความอยากมันมันหายไปแล้วค่ะไม่ไม่อยากจะเป็นอะไร เพื่อนเพื่อนถามว่าเอาแล้วไม่เล่นการเมืองอีก <laughs> ก่อนที่น่าจะ เลือกนายกอบตรอบนี้บอกไม่เอาละเบื่อการเมืองมีไม่มีความจริงใจไม่มีสัจจะในหมู่โจรการเมืองเป็นการเมืองคนดีเขาไม่เล่นการเมืองอะเพราะว่าการเมืองมันมี อะไรที่มันไม่ไม่ไม่ใช่แนวทางของเราอยู่แล้ว มันเป็นชีวิตที่เปลี่ยนของพี่พาเปลี่ยนดับความดับความอยากได้ ได้เกือบหมดก็ว่าได้ตอนนี้พี่พาก็อยู่แบบทำกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกไปแล้วก็แบ่งปันแบ่งปันเอ่อ เมล็ดพันธุ์แล้วก็กิ่งพันธุ์ให้กับ เพื่อนๆที่ ขอมานะคะก็มีหลายท่านอยู่ตอนนี้พี่พาก็ส่งไปรอบที่สามตอนนี้กำลังส่งรอบที่สี่ตอนนี้ก็ยังมีรออยู่ประมาณสี่ท่านนะคะที่ท่านขอเมล็ดพันธุ์แล้วก็กิ่งพันธุ์มาตอนนี้ก็พี่พากำลังจะส่งรอบที่สี่อยู่ ก็ให้พี่น้องที่ขอมานะคะก็ใจใจใจเย็นๆหน่อยนะคะเพราะว่าพี่พาก็ มีภารกิจอ่าโน่นนี่นั่นก็เยอะแยะมากมายแต่ละวันแต่ก็พี่พาก็เต็มใจนะคะที่จะแบ่งปันแต่นั่นแหละขอเวลาที่พี่พารวบรวมให้ได้สักหลายหลายท่านแล้วก็ค่อยส่งรอบนึงประมาณสักสองสองอาทิตย์แล้วก็ส่งรอบนึงก็แล้วหรือว่าถ้าได้จำนวนหลายท่านที่ส่งเข้ามาพี่พาก็จะขอสละเวลาตรงนั้นนะคะออกไปส่งครานึงแต่ตอนนี้ก็อยากส่งมาสี่ท่านตอนนี้ก็ยังไม่ได้ออกเตรียม กิ่งพันธุ์เมล็ดพันธุ์ไปส่งถ้าสมมติว่าเป็นกิ่งพันธุ์เมล็ดพันธุ์เนี่ยพี่พาจะต้องตัดวันนั้นเช้าวันนั้นเลยก็แพ็คของแพ็คแล้วก็ส่งส่งเที่ยงแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ยพี่พาก็แพ็ค แพ็คใส่ซองใส่อันนี้ตั้งไว้แล้วนี่เมล็ดพันธุ์ที่พี่พาใส่ถุงใส่ซองไว้แล้วส่วนเมล็ดพันธุ์นะคะแต่ถ้าส่วนกิ่งพันธุ์พี่พาจะต้องเข้าไปเก็บในสวนเพื่อที่จะได้ให้ได้กิ่งกิ่งพันธุ์แล้วก็หัวหัวเง่าที่มันสดๆแล้วก็ส่งส่งไปให้พี่น้องโดยที่มันไม่ค้างคืนค้างวันอยู่นะคะพอพอเราส่งไปปุ๊บเนี่ยอีกวันสองวันพี่น้องก็ตอบรับแล้วค่ะได้รับของแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะบางท่านก็บอกว่าจะ ช่วยออกค่าส่งได้ไหมพี่พาก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นแนวนโยบายของท่านอาจารย์หมอเขียวท่านบอกว่าให้เราเนี่ยทำให้ทุกท่านที่จะขอเมล็ดพันธุ์กิ่งพันธุ์เนี่ยนำความดีมาแลกพี่พาก็บอกว่านี่คือสิ่งที่ท่านส่งความดีมาแลกก็คือนั่นเป็นการเป็นค่าขนส่งของท่านแล้วเพียงแต่ท่านเอาไปแล้วก็ ท่านช่วยแบ่งปันต่อชีวิตตัวเองแล้วก็ชีวิตผู้อื่นต่อไปด้วยอะค่ะก็ก็วันนี้ขอพี่พาขอส่งการบ้านประมาณนี้ก่อนนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพดีทั้งกายและใจแล้วก็ทำดีด้วยไปใจเย็นข้ามชาตินะคะสาธุค่ะ
สาธุอภาค่ะ ค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะท่านเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ตอนนี้เป็นเป็นหลักแบ่งอาชีพหลักเลยนะคะแบ่งปันนะคะแบ่งปันเมล็ดพันธุ์พี่น้องก็ในแชทบอกว่ามีหลายท่านแล้วนะคะที่ได้รับการแบ่งปันจากอภาแล้วก็เรื่องราวที่ท่านนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของการที่เราได้นำองค์ความรู้การแพทย์วิถีธรรมไปใช้ในชีวิตของเรานะคะค่ะ อนุโมทนากับอภาค่ะ
สาธุค่ะ
ตอนนี้เรามีพี่น้องที่ยกมือจะส่งการบ้านจำนวนเยอะมากพอควรนะคะดังนั้นน่ะเราอาจจะต้องได้จัดสรรตรงเวลาว่าท่านละ